สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องน้องอ้อยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะไม่รู้จะทำอะไรดี ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดี ไม่ได้ลงคลิปมานานมาก นานแบบนานมากๆ ไม่ลงเลย ตอนนี้เราอยู่ในยุคของ ทำอะไรแบบทิปๆนะคะ เช่นเที่ยวทิปกินทิปเคี้ยวทิปอะไรแบบนี้ขายทิปอะไรประมาณนี้นะคะ ออยเนี่ยจะมาเล่าประสบการณ์แบบทิปๆของออยนะคะ <laughs> ปัจจุบันก็คือต้องทำแบบอะไรแบบทิปๆแบบนี้ทุกวัน ก่อนเริ่มก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ คือทุกๆวันเนี่ยตอนเช้าประมาณ 7:30 น.ออยเนี่ยก็ต้องไปช่วยแม่ทำเวรตอนเช้านะคะ แม่ออยเนี่ยทำร้านอาหารร้านแห่งหนึ่งนะคะ เป็นร้านที่เปิดมานานแล้ว เปิดมาแบบ20 กว่าปีอ่ะคือจะ25 ปีแล้วอ่ะนานมากเลยนะคะ แล้วในทุกๆวันเนี่ยออยก็ต้องไปช่วยแม่ทำเวรทุกเช้านะคะ ก็เวรนี่ก็คือเหมือนเราว่าจะทำความสะอาดตอนเช้าก่อนที่จะเปิดให้บริการ เวรของแม่ออยเนี่ยก็คือเป็นการล้างห้องน้ำส่วนออยเนี่ยที่ไปช่วยก็คือช่วยแก้กวาดขยะให้อาหารน้องปลานะคะ ก่อนให้อาหารน้องปลาเนี่ยออยก็จะต้องตักขยะบ่อปลา เดี๋ยวออยจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะคะ นี่คือเป็นแผนภูมิว่าร้านเนี่ยมีบ่อปลาตรงไหนบ้าง มันมีทั้งหมดบ่อปลาเนี่ยจะมีทั้งหมด5บ่อนะคะ บ่อแรกกับบ่อ ที่2ตรงเนี้ยส่วนมากเนี่ยมันจะมีขยะอย่างเช่นใบไม้มันตกลงมานะคะเราก็ต้องช้อนใช้ไอ ตะแกรงอ่ะ อันยาวๆช้อนออกมานะคะเป็นสิ่งประดิษฐ์ DIY ที่แม่ออยทำเองนะคะออยเนี่ยปกติไม่ค่อยช้อนบ่อที่2นะคะ ไม่ค่อยช้อน ไม่รู้ทำไมว่าทำไมไม่ค่อยช้อนเหมือนกันนะคะบังเอิญเนี่ยมันมีคุณลุงออยเนี่ยก็เจอกับเขาปกติออยจะไม่ช้อนบ่อที่2เนาะแล้วทีนี้ออยก็มาเจอเขาก็บอกออยว่าเนี่ยช้อนขยะบ่อนี้ด้วย แต่ที่ออยช้อนแค่บ่อเดียวบ่อแรกออยก็จะช้อน2บ่อ แล้วเขาก็เหมือนบอกว่าเขาเดินมาเจออีกมั้งเขาก็บอกว่าช้อนขยะน่ะช้อนทุกบ่อนะเราก็แบบ ได้ค่ะได้แต่ว่า บ่อ3บ่อ4บ่อ5มันไม่มีขยะเลย ถ้าออยไม่ช้อนอ่ะเขาก็จะเอาออยอ่ะไปบูลลี่คือกูต้องช้อนขยะทั้งที่มันไม่มีขยะด้วยหรออะไรแบบเนี้ยแบบ คือ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกันคือก่อนที่เขาจะมาว่าเราอ่ะเขาควรจะต้องไปดูก่อนว่ามันมีขยะไหมปกติอ่ะมันไม่มีขยะเว้ยแล้วฉันก็แบบต้องไปช้อนทุกวันเลยแบบเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่า นี่คือรูปที่ก่อนช้อนขยะนะทุกคนส่วนน้อยอ่ะขยะมันจะมีสัปดาห์ละครั้งมั้งบ่อหลังๆอ่ะแต่ออยจะดูทุกบ่อดูเฉยๆแต่ไม่ได้ช้อนพอไม่ช้อน เขาก็ว่าเราอ่ะไม่ตักขยะแล้วมันมีขยะให้ช้อนไหม ก็เข้าใจแหละว่าเขาแก่แล้วแก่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 ออยก็ต้องทำใจนะคะแล้วก็ตักขยะทิพย์แบบนี้ทุกวันนะคะ เรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะคือไม่ใช่อะไรหรอกอยากทำคลิปลงอ่ะก็เลยเอาอะไรมาเล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันนะคะบ๊ายบาย